งบน้อยแต่อยากจ้างครีเอเตอร์มารีวิวขายสินค้าให้คุ้มค่าที่สุด เครื่องมือหนึ่งที่ช่วยเพิ่มยอดขายให้ร้านค้าได้ดีมากๆเลยก็คือครีเอเตอร์ซึ่งครีเอเตอร์ก็มีหลายระดับเมื่อวัดจากจำนวนผู้ติดตาม แน่นอนถ้าเราจ้างครีเอเตอร์ที่มีผู้ติดตามเยอะๆเราก็ต้องแลกมาซึ่งจำนวนค่าจ้างที่เยอะตามไปด้วย แต่จะดีกว่าไหมถ้าเรามีทางเลือกที่จะเพิ่มโอกาสในการขายได้เหมือนๆกัน แต่ทุนในการจ้างครีเอเตอร์ไม่แพงเท่าอันแรก วิธีนี้คือการเลือกจ้างครีเอเตอร์ที่มีผู้ติดตามยังไม่มาก engagement ดีทำคลิปเก่งยอดขายสูง แต่ปัญหาคือเราจะค้นหาครีเอเตอร์เหล่านี้และกรองออกมาเป็นครีเอเตอร์ที่เราต้องการได้ยังไงล่ะ เป้าหมายคือเราจะเลือกครีเอเตอร์ที่มียอดขายสูงแต่ว่าผู้ติดตามน้อย ไปดูที่เว็บไซต์ Kalodata เข้ามาที่เว็บไซต์กดไปที่ช่องของครีเอเตอร์จากนั้นมองดูฝั่งซ้ายมือนะครับจะเห็นตัวกรอง ให้ไปเลือกตัวกรอง 4 ตัวกรองนี้ 1. ตัวกรองเรื่องรายได้ให้เลือกเยอะๆไว้เลย ในที่นี้ผมจะเลือกมากกว่า 500,000 บาท 2 แหล่งที่มาให้เลือกเป็นวิดีโอสำหรับใครที่จะจ้างครีเอเตอร์ไลฟ์ก็เลือกเป็นช่องทางของการไลฟ์ 3 ผู้ติดตามให้เลือกต่ำๆไว้ก็คือต่ำกว่า 50,000 นี่คือต่ำสุดแล้ว 4 อัตราการมีส่วนร่วมให้เลือกเป็นสูงไว้ก่อน เพราะว่าเราต้องการครีเอเตอร์ที่มี engagement สูงๆ แสดงให้เห็นว่าครีเอเตอร์ท่านนั้นมีศักยภาพในการดึงดูดผู้คน จากนั้นให้กดส่งได้เลย Kalodata ก็จะกรองครีเอเตอร์ที่เราต้องการให้ เราสามารถเลือกครีเอเตอร์ที่ใกล้เคียงกับหมวดหมู่สินค้าที่เราจะขายได้เลย และ Kalodata มีช่องทางการติดต่อสำหรับครีเอเตอร์ทุกท่านให้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะใช้เว็บไซต์ Kalodata แบบพรีเมียมแบบผม อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดครูชาจะได้ส่วนลด 10%นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ